สวัสดีค่ะ วันนี้พามาขอพรในวันทานาบาตะ หรือวันเฉลิมฉลองดวงดาว ในตำนานเจ้าหญิงทอผ้าและหนุ่มเลี้ยงวัว ซึ่งเชื่อว่าดาวทั้งสองดวงจะเจิดจรัสที่สุดในรอบปี ทั้งคู่ก็จะได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง โดยมีทางช้างเผือกกั้นกลาง ก็เพราะว่าตั้งแต่ทั้งคู่ตกหลุมรักกันและแต่งงานกันแล้ว ก็ไม่ทำการทำงาน เจ้าหญิงก็ไม่ทอผ้าให้สวยเหมือนเดิม หนุ่มก็ไม่ไปเลี้ยงวัว เอาแต่เล่นสนุกไปวันๆ ทำให้เทพเจ้านั้นโกรธ เทพเจ้าก็คือพ่อของเจ้าหญิงนั่นแหละค่ะ ได้ผัวนั่นลืมพ่อนั่นเอง จึงมีบทลงโทษให้ได้เจอกันแค่ปีละครั้งก็คือวันที่เจ็ดเดือนเจ็ดค่ะ เป็นตำนานเล่าขานกันมาแล้วแต่ความเชื่อนะจ๊ะ ทุกคนต่างก็เห็นว่ามันเป็นความรักที่สุดแสนจะโรแมนติกก็เลยตั้งใจเขียนคำอธิษฐานคำอวยพรให้ทั้งคู่ได้มาเจอกันอีกครั้ง เขียนคำอวยพรแล้วก็พับไปแขวนไว้นะคะ บางที่ก็ไม่ต้องพับก็ได้ แต่วัดนี้ให้ทำแบบนี้ เราก็ทำตามนั่นแหละค่ะ ซุ้มด้านหน้าคือทะลุไปอีกมิติน่าไม่ใช่นะคะ มันน่าจะเป็นทางช้างเผือกหรือเปล่าแล้ว เจ๊คนนั้นเขาก็เวียนซ้ายขวาซ้ายขวาสามสี่รอบอยากไปเจอหนุ่มสักคนแน่เลย เราแล้วก็เด็กๆแถวนั้นก็พากันเวียนคนละรอบก็น่าจะพอนะคะ เห็นใครๆก็เวียนแค่คนละรอบนะ วัดจัดให้ไปนั่งฟังพระสวดในศาลาและร่วมกันตั้งจิตอธิษฐานให้พรเป็นจริง พร้อมดูการร่ายรำการขอพรด้วยแต่ห้ามถ่ายรูป ตรงนี้เป็นกิจกรรมศิลปะของเด็กๆก็เอามาติดให้ดูด้วยน่ารักไปอีกแบบ ตำนานความเชื่อของเจ้าหญิงทอผ้ากับชายเลี้ยงวัวก็ได้อิทธิพลมาจากประเทศจีน ถึงหน้าร้อนก็ชอบติดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้รู้สึกเย็นสบาย แต่พอเปลี่ยนไปฤดูอื่นก็ไม่มีแล้วนะคะ ส่วนการประดับตกแต่งคำอวยพรคำอธิษฐานต่างๆ ก็ใช้ไม้ไผ่นะคะ เพราะเชื่อกันว่าจะทำให้โชคดี พับนกกระเรียนติดไปด้วยก็เชื่อกันว่าจะช่วยทำให้อายุยืนยาว ประดับถุงไว้ด้วยก็เชื่อว่าจะได้มั่งมีร่ำรวยทรัพย์สินเงินทอง ประดับไปแตกต่างกันบ้างแล้วแต่ความเชื่อของแต่ละท้องถิ่น เป็นเทศกาลหน้าร้อนในญี่ปุ่นที่น่าสนุกไปอีกแบบ แต่ตั้งแต่มีโควิดก็งดจัดไปหลายที่ ส่วนปีนี้ก็มีบ้างนิดๆหน่อยๆค่ะ เราขออธิษฐานให้ทุกอย่างดีขึ้น จะได้มีเทศกาลกิจกรรมต่างๆกลับมาอีกครั้ง